สวัสดีครับ ท่านผู้ชม Smiletrip ที วีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาไกลเลยนะครับ ถึงอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมในเรื่องของการทำน้ำพริกลงเรือสูตรชาววังนะครับ ซึ่งผมทราบมาว่าอาจารย์มาโนช พูลผลวันนี้จะมีการสอนนะครับ การทำน้ำพริกลงเรือโดย สอนที่วิทยาลัยในวังนะครับการศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักพระราชวังแล้วก็กรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้มีผู้เข้าเรียนหลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะนำบรรยากาศในการเรียนการสอนวันนี้นะครับ รวมถึงเรื่องราวของน้ำพริกในวังว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ จากอาจารย์มาโนช พูลผล วันนี้ท่านมาเป็นวิทยากรสอนอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยครับ
แล้วก็หมูเปียนะฮะเวลากินแหนมด้วยกันแล้วจะอร่อยไหม นะเวลากินแหนมด้วยกันแล้วมันจะอร่อยไหมแกงเผ็ดเป็ดย่างกับหมูเปียนะฮะทีนี้วันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกลงเรือนะฮะตำรับน้ำพริกลงเรือนี่อ่า ใคร มีใครไปอ่านบ้างหรือยังเจ้าของตำรับอ่ะคือใครเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เรามีการเอ่อมีน้ำพริกลงเรือเกิดขึ้นนะฮะน้ำพริกลงเรือนี่จะเกิดขึ้นที่วังสวนสุนันทานะฮะวังสวนสุนันทาเอ่อพอดีได้รูปคุณจอมสดับรูปนี้มาสวยมากเลยนะฮะเลยลงไว้ให้นะฮะเอ่ออันนี้คือเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์นะฮะซึ่งเอ่อเป็นเจ้าจอมอยู่งานองค์สุดท้ายของเอ่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงองค์รัชกาลที่ห้านะฮะท่านเป็นต้นตำรับน้ำพริกลงเรือนะฮะน้ำพริกลงเรือนี้เกิดขึ้นได้นะฮะท่านก็ถือว่าเป็นต้นตำรับเพราะว่าน้ำพริกลงเรือเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้านายนะฮะจะทรงลงเล่นเรือสมัยก่อนในวังสวนสุนันทานี่จะมีคูคลองอยู่มากมายนะฮะคูคลองมากมายก็ เอ่อเจ้านายก็จะเสด็จลงเล่นเรือ เจ้านายองค์นั้นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงนิภานภดลนะฮะซึ่งเป็นพระธิดาองค์สุดท้องของพระวิมาดาเธอนะฮะจะเสด็จลงเล่นเรือ ในเรือนี่ก็จะเป็นเรือลำเล็กๆนะฮะแล้วก็เป็นที่แคบๆท่านก็รับสั่งให้เอ่อคุณจอมสดับนะฮะให้ไปหาอะไรลงไปเสวยในเรือนะฮะเวลาเสวยในเรือนี่ก็คือก็ควรจะเป็นของที่ง่ายๆนะฮะที่เอ่อสามารถที่จะลงไป เอ่อเสวยได้โดยมีการพกพาได้ง่ายนะฮะเอ่อท่านเจ้าจอมสดับท่านก็เข้าไปในครัวนะฮะเข้าไปในครัว ท่านก็เจอน้ำพริกกะปินะฮะน้ำพริกกะปิที่ตำเอาไว้ แล้วก็จะมีหมูหวานนะฮะแล้วก็ปลาฟูนะฮะความที่ท่านเป็นคนที่ปราดเปรียวคล่องแคล่วนะฮะท่านก็จับน้ำพริกลงไอ้น้ำพริกกะปินะฮะผสมกับหมูหวานนะฮะผสมกับหมูหวาน แล้วก็เอ่อ ปลาฟูผสมรวมกันนะฮะแล้วนะฮะปรุงอย่างได้สัดส่วนลงไปเสวยในเรือก็เลยเกิดเป็นตำนานน้ำพริกลงเรือขึ้นมา ทีนี้การเวลาผ่านไปต่อมานะฮะก็มีการพัฒนาดัดแปลง ทีแรกก็เป็นที่นิยมอยู่ในหมู่ชาววังนะฮะเป็นพระราชนิยมอยู่ในวังนะฮะก็ตำหนักนู้นก็ทำน้ำพริกลงเรือตำหนักนี้ก็ทำน้ำพริกลงเรือนะฮะแต่ละตำหนักก็ทำไม่เหมือนกันนะฮะทำไม่เหมือนกัน ก็มีการดัดแปลงพัฒนาขึ้นมานะฮะมีการนำไปผัดนะฮะนำไปผัดเพื่อที่จะได้เก็บทนหน่อยนะฮะก็เป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งจากเดิมก็เอ่อเป็นแค่น้ำพริกกะปิผสมหมูหวานนะฮะผสมหมูหวานแล้วก็เอ่อ ใส่มีมีมีปลาฟูนะฮะมีปลาฟูใส่ไปด้วยนะฮะนั่นแหละก็ พัฒนามาเรื่อยนะฮะที่จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะฮะเอ่อ น้ำพริกลงเรือนี่ก็เอ่อ สัดส่วนเราก็ได้จัดอย่างละเอียดออกมานะฮะจัดอย่างละเอียดออกมามีการพัฒนาออกมาจากหมูหวาน ซึ่งแต่เดิมนี่ก็จะใช้หมูสามชั้นเดี๋ยวนี้เราก็เอ่อสมัยนิยมเรานี้เราก็มาใช้เป็นหมูเนื้อแดงนะฮะเพราะว่าคนบางคนเขารักษาสุขภาพก็จะไม่ทานหมูสามชั้นนะฮะ ในส่วนผสมของน้ำพริกลงเรือจะมีกระเทียมนะฮะยี่สิบห้ากรัมนะฮะกระเทียมไทยนะฮะกระเทียมจีนไม่เอานะฮะกระเทียมไทยยี่สิบห้ากรัมนะแล้วก็จะมีกะปิดีเผานะฮะแปดสิบกรัมอันนี้ทำสองสูตรนะฮะคูณสองก็จะเป็นกระเทียมห้าสิบกรัมนะฮะกะปิดีเผาก็หนึ่งร้อยหกสิบกรัมพริกเหลืองก็สี่เม็ดนะฮะหรือสี่สิบกรัมอันนี้ก็เป็นแปดเม็ดนะฮะนี่ซื้อไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็ พริกขี้หนูสวนนะฮะก็ สี่สิบเม็ดนะฮะชอบเผ็ดก็ห้าสิบก็ได้นะฮะวันนี้สองสูตรคูณสองเข้าไปก็ประมาณแปดสิบถึงร้อยเม็ดนะฮะพริกมะอึกซอยนี่เอ่อสองร้อยกรัมนะฮะมะอึกนี่เป็น สิ่งพิเศษนะฮะที่จะใส่ไว้ในน้ำพริกทั่วไปของไทยเรานะฮะก็จะเอ่อเป็นของที่ตอนนี้หาซื้อยากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะฮะใครมีที่ก็ปลูกปลูกไว้นะฮะต้นจะมีลักษณะคล้ายมะเขือพวงนะฮะเอ่อ จะมีขนนะฮะขนหุ้มอยู่เวลาจะใช้ก็ขูดขนซะก่อนนะฮะไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาซอยนะฮะซอยบางๆนะฮะใช้มีดคมๆซอยนะฮะก็สองร้อยกรัมนะฮะวันนี้ก็เป็นสี่ร้อยกรัมมาดันสับรอบลูกนะฮะฝานเป็นเส้นแต่วันนี้มาดันไม่มีนะฮะก็ใช้มะม่วงดิบซอยนะฮะเป็นสองร้อยกรัมเลยนะฮะมะม่วงดิบซอยวันนั้นใครสอบข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือซอยมะม่วงไม่สวยนะฮะมันซอยให้เล็กกว่านั้นนะฮะใหญ่มากนะฮะเส้นใหญ่มะม่วงนี่ก็ให้สับนะฮะสับแล้วก็ซอยบางๆออกมาเป็นเส้นนะฮะแล้วก็กุ้งแห้งป่นห้าช้อนโต๊ะวันนี้ก็เป็นสิบช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็น้ำปลาดี หกถึงแปด ช้อนโต๊ะก็ตวงไปสิบหกตวงไปหนึ่งถ้วยตวงนะฮะสิบหกช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บก็ห้าร้อยกรัมนะฮะสองสูตรน้ำมะนาวนี่ก็ประมาณครึ่งถ้วยนะฮะครึ่งถ้วยวันนี้ก็มะนาวแพงมากนะฮะคั้นอย่าคั้นทิ้งคั้นขว้างนะฮะเพราะมะนาววันนี้ลูกเท่าไหร่ฮะ หกบาทกว่านี่ถือว่าถูกนะฮะเนี่ยมะนาวแพงมากนะทองเลยนะฮะวันนี้นะฮะเอ่อสองสูตรนี่ให้คั้นมะนาวเศษสามส่วนสี่ถ้วยก่อนนะฮะเพราะว่าความเปรี้ยวที่เราจะใส่มะนาวเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ มะม่วงนะฮะถ้ามะม่วงมันเปรี้ยวมากเราก็จะใส่มะดันน้อยนะฮะไอ้ใส่มะนาวน้อยแต่ถ้ามะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวก็ต้องเพิ่มมะนาวแต่ว่าให้คั้นเอาไว้ที่ประมาณเศษสามส่วนสี่ถ้วยก่อนนะฮะไม่พอเดี๋ยวว่ากันนะฮะเดี๋ยวว่ากันเศษสามส่วนสี่ถ้วยทีนี้อ่า ทีนี้นะฮะหมูหวานนะฮะหมูหวานก็จะเป็นส่วนสำคัญนะฮะในการทำน้ำพริกลงเรือหมูหวานก็คนที่เรียนอาหารจานเดียวเพิ่งจบไปก็จะรู้นะฮะว่าจะต้องหั่นหมูยังไงนะฮะจะต้องหั่นหมูยังไงเราจะใช้หมูสันคอนะฮะหรือหมูสามชั้นถ้าหมูสามชั้นเราต้องเอาไปต้มให้หนังนิ่มการเทสว่าหนังนิ่มยังไงก็คือใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะจิ้มไปที่หนังถ้าหนังมันมันจิ้มเข้าไปง่ายๆก็แสดงว่าหนังนิ่มแล้วแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาหั่นนะฮะถ้าทำหมูสามชั้นเนี่ยเอาขึ้นมาหั่นแล้วน้ำที่ต้มหมูอ่ะอย่าต้มเยอะนะฮะอย่าต้มเยอะอย่าใส่น้ำเยอะนะฮะต้มเอ่อน้ำที่ต้มหมูอย่าทิ้งนะฮะของดีนะฮะห้ามทิ้งนะฮะเอามาผัดด้วยนะฮะเก็บน้ำต้มหมูเอาไว้นะฮะน้ำสต๊อกต้มหมูจากนั้นเราก็เอาหมู สามชั้นมาหั่นนะฮะสัดส่วนเดียวกันนะฮะก็เอ่อเนื้อหมูวันนี้หนึ่งกิโลนะฮะหนึ่งกิโลน้ำมันก็สี่ช้อนโต๊ะนะฮะน้ำปลาก็หนึ่งถ้วยตวงนะฮะหนึ่งถ้วยตวงแล้วก็น้ำตาลปี๊บก็สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบกรัมได้เลยสามร้อยห้าสิบก็ได้นะฮะน้ำเปล่าก็ใช้แค่ครึ่งถ้วยเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าน้ำนี่เป็นตัวคลายนะฮะตัวคลายน้ำตาลแล้วก็หอมแดงสับละเอียดนะฮะก็เป็นสี่ช้อนโต๊ะนะฮะสองสูตรวันนี้หมูหนึ่งกิโลกลุ่มละหนึ่งกิโลนะทีนี้วิธีการผัดหมูหวานนะฮะปกติใครเคยทานหมูหวานแล้วเจอหมูหวานแข็งๆบ้าง ใช่ไหมฮะหมูหวานมันแข็งเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในกระทะอยู่ในน้ำตาลนานเกินไปนะฮะหมูหวานนี่มันมีเทคนิคในการทำก็คือทำยังไงให้หมูอยู่ในน้ำตาล เอ่อเร็วที่สุดนะฮะอย่านานที่สุดเร็วที่สุดเอาเอาขึ้นเลยนะฮะวิธีการก็คือนะฮะเราก็จะเอาเนื้อหมูมาหั่นถ้าเป็นหมูเนื้อแดงเราก็จะหั่นเหมือนเต้าหู้นะฮะหั่นเป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาหั่นขวางอีกทีเหมือนกับเราหั่นเต้าหู้ที่จะไว้ผัดไทยนะฮะ จากนั้นก็ เอาหอมสับนะฮะลงไปผัดกับน้ำมันพอหอมคำว่าพอหอมไม่ใช่เจียวจนเหลืองเป็นเป็นหัวหอมกรอบนะฮะเจียวพอนุ่มๆนะฮะไฟอย่าแรงมากพอใสนะฮะให้หัวหอมใสนะฮะแล้วก็สุกดีนะฮะเมื่อหัวหอมใสสุกดีก็เอาหมูเนี่ยฮะใส่ลงไปถ้าเป็นหมูเนื้อแดงเราไม่ต้องลวกก่อนนะฮะใส่ลงไปสดๆเลยพอผัดไปสักครู่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นสุรวุฒิ น้ำหมูจะออกมาเยอะแยะเลยนะฮะถ้าคุณใส่น้ำตาลลงไปส่วนมากคนที่ทำทั่วไปเขาก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยพอใส่น้ำตาลเสร็จน้ำตาลไปเจอกับน้ำหมูทีนี้ก็ท่วมเลยนะฮะแล้วก็ผัดเป็นอีกเป็นพักนะฮะกว่าจะกว่าจะแห้งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องผัดให้น้ำในเนื้อหมูแห้งก่อนน้ำในเนื้อหมูนี่หมูมองแห้งๆนะฮะแต่เวลาผัดไปจะเกิดน้ำนะฮะมีน้ำเยอะแยะเลยก็ผัดให้น้ำแห้งนะฮะจะรู้ได้ยังไงน้ำแห้งก็ที่ในกระทะก็จะมีน้ำมันใสๆเกิดขึ้นนะฮะก็แสดงว่าน้ำในหมูแห้งแล้วเมื่อน้ำในหมูแห้งแล้วก็ให้ตักหมูขึ้นมาพักไว้นะฮะตักหมูขึ้นมาพักไว้เมื่อตักหมูขึ้นมาพักไว้แล้วนะฮะตักหมูขึ้นมาพักไว้แล้วก็จากนั้นนะฮะก็เอา เอ่อหรี่ไฟอ่อนๆนะฮะก็เอาน้ำตาลปี๊บนะฮะน้ำตาลปี๊บที่ตวงเอาไว้นะฮะชั่งเอาไว้อ่าใส่ลงไปในกระทะค่ะใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดไฟอ่อนๆนะฮะการผัดน้ำตาลปี๊บเพื่อให้ทำไม นะ เพื่อให้มี กลิ่นและสีนะฮะกลิ่นเราต้องการกลิ่นของน้ำตาลแล้วก็สีนะฮะบางคนบางตำรับเขาจะใส่ซีอิ๊วดำนะฮะซึ่งมันจะมีกลิ่นซีอิ๊วดำอยู่เราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะฮะเราก็จะใช้วิธีการผัดน้ำตาลด้วยไฟอ่อนๆนะฮะพอผัดเสร็จแล้วนะฮะสีสวยดีแล้วกลิ่นหอมดีต้องคอยคนอย่าให้น้ำตาลไหม้ถ้าน้ำตาลไหม้มันจะขมนะฮะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะฮะถ้าน้ำตาลไหม้น้ำตาลจะขมนะฮะจะขมเพราะฉะนั้นอ่าก็ผัดน้ำตาลให้ได้ที่นะฮะให้สีสวยดีถูกใจแล้วนะฮะเราก็อ่า จะเอาน้ำนะฮะเอาน้ำใส่ลงไปนะฮะน้ำใส่ลงไปน้ำที่เราตวงไว้ใส่ลงไปเพื่อคลายน้ำตาลนะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะฮะน้ำปลาดีนะฮะน้ำปลานี่ให้ใช้น้ำปลาดีนะฮะน้ำปลาแท้จากนั้นก็เอ่อ น้ำตาลก็จะละลายนะคะละลายจากนั้นเราก็เคี่ยวนะฮะเคี่ยวส่วนผสมน้ำปรุงรสนี้ให้เหนียวนะฮะดูจากฟองนะฮะดูจากฟองทีแรกน้ำตาลมันจะขึ้นเป็นฟองใหญ่ๆพอมันเหนียวใกล้จะเหนียวได้ที่น้ำตาลก็จะเป็นฟองละเอียดนะฮะแล้วก็ลองใช้ตะหลิวยกดูนะฮะมันก็จะไหลลงมา แหนะๆลงมานะฮะจากนั้นเราก็พอน้ำตาลเหนียวดีแล้วเราก็เอาหมูที่ เอ่อเราพักเอาไว้นะฮะ ใส่ลงไปผัดให้มันพองวดนิดหน่อยนะฮะก็ใช้ได้นะฮะพอใช้ได้ ทีนี้อ่าเราในส่วนของตัวน้ำพริกนะฮะในส่วนของตัวน้ำพริกเราก็ทำเลยนะฮะก็จะมีเอ่อการตำน้ำพริกน้ำพริกลงเรือเราก็จะเอ่อซอยมะอึกนะฮะซอยกระเทียมไอ้ขอโทษซอยมะอึกแล้วก็ซอยมะม่วงเอาไว้นะฮะพอถึงเวลานะฮะการสิ่งที่สำคัญคือการเลือกซื้อกะปินะฮะซื้อกะปิให้ดีๆนะฮะกะปิที่อย่าเค็มมากนะฮะกะปิที่หอมนะฮะกะปิที่ดีก็สีจะไม่จัดนักนะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อละเอียดอย่างนี้นะฮะกะปิที่ดีนะฮะ ชมตัวเองหรือเปล่าตัวเองทำเองนะฮะ นี่คือกะปิ กะปิที่ทำเองนะฮะทำจำหน่ายอยู่นะฮะเอามาให้ลองใช้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ เอ่อ กะปินี่ก็เอามาห่อใบตองนะฮะแล้วก็ทำแบนๆนะฮะแล้วไปนาบในกระทะเราไม่เราไม่ได้ติดเตาถ่านไม่เป็นไรบางคนบอกหนูไม่มีเตาถ่านจะย่างกะปิยังไงไม่ยากเลยนะฮะก็เอากะปิห่อใบตองนะฮะแล้วก็ไปนาบในกระทะนาบแค่พอสุกนะฮะนาบแค่พอสุกอย่าให้เกินสุกนะฮะถ้าเกินสุกสุกเกินไปกะปิจะเป็นยังไง แห้งแล้วก็ขมนะฮะกะปินี่เอาแค่พอสุกนะฮะประมาณห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเวลานาบนาบเป็นหรือเปล่ารู้จักคำว่านาบไหมฮะนาบกะจีรู้ไหม ทำห่อหมกมาแล้วเนี่ยนาบกะจีรู้หรือเปล่าว่าทำยังไงหรือเมื่อวานนี้ทำหมูเปียเอาปลาเค็มไปทำไมเป็นนาบเหมือนกันก็คือแทนการย่างเพราะเราไม่มีเตาถ่านเราไม่ได้ติดเตาถ่านที่จะย่างนะฮะก็ให้เอาอ่า <coughs> เอาไปนาบพอสุกนะฮะพอสุกก็เอากะปิออกมานะฮะถ้ากะปินาบไม่นาบมันก็จะคาวนิดนึงนะฮะแต่บางคนเขา ทานได้นะฮะทานได้ก็เอ่อเอาไปนาบสักนิดนึงนะฮะนาบแล้วก็เอ่อเวลาลงครกนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาพริกเหลืองหั่นซอยละเอียดนะฮะแล้วก็พริกขี้หนูส่วนหนึ่งให้หั่นนะฮะอีกส่วนหนึ่งไว้บุบโรยหน้านะฮะเอ่อส่วนสักครึ่งหนึ่งนะฮะก็หั่นเหมือนเมื่อวานที่เราโขลกน้ำพริกนะฮะแล้วลงไปโขลกในในครกนะฮะเอ่อตอนการตำน้ำพริกสิ่งสำคัญที่เริ่มต้นของการน้ำพริกคือการตั้งสู้นะฮะตั้งสู้ศัพท์คำนี้เป็นคำโบราณนะฮะคำว่าตั้งสู้ตั้งสู้คือการเอากะปิกับกระเทียมนี่ลงไปโขลกพร้อมกันนะฮะเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมนะฮะเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมเอ่อ ออกมานะฮะเข้ากับกะปิกะปิจะไม่คาวนะฮะกะปิจะไม่คาวพอตั้งสู้นะฮะก็คือตั้งสู้เสร็จเราก็จะตามด้วยพริกนะฮะพริกเหลืองนะฮะพริกเหลืองนี่ใส่ไปเพื่อให้สีน้ำพริกสวยนะฮะแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนะฮะน้ำพริกเหลืองนี่เผ็ดนะฮะเวลา โขลกน้ำพริกเนี่ยจะเผ็ดกว่าพริกขี้หนูธรรมดานะฮะใส่พริกเหลืองลงไปนะฮะพริกเหลืองก็ให้ซอยบางๆนะฮะอย่าใส่ลงไปทั้งเม็ดนะฮะแล้วก็ พอพริกละเอียดดีแล้วนะฮะก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะฮะตามด้วยกุ้งแห้งจากนั้นก็เอามะอึกนะฮะลงไปย้ำการคำว่าย้ำทำยังไงไม่ใช่ลงไปโป๊กโป๊กนะจ๊ะย้ำก็คือใช้สากทำไมพึงไม่ใช่กดนะฮะย้ำคือเนี่ยพอใส่มะอึกลงไปเราก็จะย้ำอย่างนี้นะฮะไม่ต้องยกสากนะฮะเราก็จะย้ำพอมะอึกช้ำๆนะฮะแล้วก็ตามด้วยมะม่วงซอยนะฮะถ้ามีมาดันนี่จะสุดยอดเลยรสมันจะแหลมคมแต่มันหาซื้อไม่ได้ตอนนี้นะฮะมาดัน นะฮะก็เลยใช้มะม่วงล้วนๆนะฮะสองร้อยกรัม อ่า เรามาลงเรือเราเราเรามาลงเรือหน้าแล้งก็อย่างนี้แหละนะ นะฮะก็เสร็จแล้วก็ พอย้ำเสร็จนะฮะก็ไม่ต้องปรุงรสนะฮะขั้นตอนนี้คุณไม่ต้องปรุงรสนะฮะควักขึ้นมาจากจากครกเลยนะฮะแล้วก็เตรียมน้ำล้างครกไว้เล็กน้อยนะฮะอร่อยตรงน้ำล้างครกนะโบราณหยอดลงไปเล็กน้อยแล้วก็ตักขึ้นมานะฮะล้างครกแล้วตักขึ้นมาจากนั้นนะฮะเตรียมพร้อมไว้นะฮะขั้นตอนนี้เตรียมพร้อมไว้พอหมูหวานเราได้ที่นะฮะคะเนโดยประมาณเลยนะตักขึ้นมาครึ่งหนึ่งไว้สำหรับโรยหน้านะฮะตักขึ้นมาครึ่งหนึ่งไว้สำหรับโรยหน้าจากนั้นก็ เอาน้ำพริกที่ได้นะฮะลงไปผัดรวมกับหมูหวานเลยนะฮะผัดลงไปกับหมูหวานเลยพอผัดลงไปเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะฮะกับน้ำตาลปี๊บนะฮะ ปรุงรสด้วยน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บก่อนนะฮะจากนั้นนะฮะจากนั้นเมื่อปรุงรสด้วยน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแล้วจากนั้นก็ผัดไปให้มันข้นนะฮะการผัดอย่าผัดไฟแรงถ้าผัดไฟแรงน้ำพริกจะไม่เงานะฮะก็ผัดให้พอไฟไฟกลางๆนะฮะค่อนข้างอ่อนนะฮะพอน้ำพริกใกล้จะงวดนะ ขายให้เราด้วยนะคุณหมู นี่แล้วตกลงเพื่อนคุณนะเขาจะมามามาเขาจะนัด มาสามสองใคร
อ๋อพี่พี่พี่เอ๋อร
ขูดให้เกลี้ยงนะคุณเล็กขูดให้เกลี้ยง แหมส่งรูปขึ้นเครื่องแล้วเหรอ อะไร ไม่คึงนะไม่คึงมากนะมะนาวคึงแล้วขมนะ อย่าคึงจัดนะอันนี้ก่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้องห่อไม่ต้องกลัดไม้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะพอใบตองมันโดนความร้อนมันก็จะอ่อนตัวนะ ผ้าเช็ดนะแล้วก็เอามาเผาอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเดี๋ยวไปเอากะละมังที่ทนร้อนมารอนะฮะ เนี่ย เราไม่ได้ย่างเดี๋ยวนี้เราก็ต้องใช้สมัยใหม่เพราะเราไม่มีเตาถ่าน เราไม่ได้ติดเตาถ่านตลอดเวลาแล้วที่ไอจะมาติดเพื่อย่างไอ้ครั้นจะติดเพื่อย่างกะปิอย่างเดียวมันก็ไม่คุ้มนะฮะเราก็ใช้วิธีนาบ
อ่านเอาผ้ามาดิ
ถ้าเรานาบนะฮะถ้าเรานาบแล้วมัน ให้มันแค่พอสุกนะฮะเนี่ย อ่าเนี่ยหั่นเอียงเอียงมีดหน่อยนะเวลาหั่นเนี่ย หั่นเอียงมีดนิดนึงนะฮะ ตั้งสู้นะ มันจะทำให้กะปิไม่คาวนะฮะ เนี่ย เนี่ยคือกะปิกับกระเทียมใส่ลงพร้อมกันเลยอ่ะตำ แล้วก็เอาพริกขี้หนู
ตำปะ น่ะจะได้ตำเป็นอ่า
อ่ะเนี่ยนี่คือการตั้งสู้นะฮะ เป็นพื้นฐานของการตำน้ำพริกนะฮะ ใส่ลงไปเลย ค่ะพอค่ะพอ ไปสับสิทำไมไม่สับล่ะคะ
เออ อันนี้แหละ
ไม่สองร้อยเลย อ่ะแล้วทีนี้มะม่วงไม่พอเหรอ กี่ร้อยไปสี่ร้อยเลยนี่เท่าไหร่ แล้วก็เอา เอาหมูใส่ลงไปเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเตรียมกระมังมาพักหมูภายในกระมัง แล้วก็เร่งไฟนี่ต่อเลยนะน้ำมันไม่ต้องตักขึ้นเยอะหรอกค่ะน้ำมันให้มันติดก้นกระทะไว้แต่ก็ไม่ถึงก็ต้องสะเด็ดนะ อ่า แล้วนี่ก็เริ่มงวดแล้วนะ น้ำตาลเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วดำแล้วนะใช้ไล่สีเอา ก็เหม็นกลิ่นซีอิ๊วดำไม่ชอบ
ต้องกลับไปทำใหม่ละหมูหวาน ปกติไม่ได้ทำปลูกเอง
เห็นไหม น้ำมันออกแล้วเห็นไหม อ่านะฮะทีนี้ก็เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลไปผัดเลยฮะอ่ะคนให้น้ำตาลละลายฮะ
ใครจะเปลี่ยน
ไฟแรงอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาเท่าไหร่คะสูตรหนึ่ง
อ่าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ
สูตรละครึ่งถ้วยใช่ไหมรัศมีไปไกลมากแล้วก็ฮะอยู่รัศมีแคบๆเดี๋ยวคุณก็คนไม่ทัน ไม่ต้องแรงมากนะขึ้นอีกนิดนึงค่ะ นิดนึงของคุณอ่ะ
ไฟหน่อย
อิ่ม ก้อนละโลนะ
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
น้ำพริกเทลงไปเลยค่ะน้ำพริกเทไปเลยค่ะน้ำพริก
ใส่ เฮ้ย มาดีไม้ให้หน่อย ไม่ต้องดีหรอกเดี๋ยวไม่
อ่ะกะขึ้นมาครึ่งหนึ่ง อ่ะอีกใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งน้ำหน่อยหนึ่ง อืม
มีความสามารถพิเศษกระทะอย่างนี้ยัง
อ่ะ อ่ะเอาน้ำล้างเอาน้ำล้างไอ้นี่นิดนึงค่ะเอาน้ำล้างกระมังนิดนึงอ่ะผัดเลยค่ะผัดเลยเดี๋ยวไหม้ เอาน้ำล้างกระมังนิด น้ำน้ำธรรมดานี่แหละค่ะนี่อะไรอันเนี้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวใช้ตัวอื่น
ใครซื้อของมาจด
ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือผลงานของนักเรียนวิทยาลัยในวังนะครับ ผู้สอนโดยอาจารย์มาโนช พูลผลนะครับ วันนี้ทั้งหมดเป็นเมนูน้ำพริกนะครับ แล้วก็จานเด่นของที่นี่ครั้งนี้นะครับ ก็คือเมนูนี้ครับน้ำพริกลงเรือนะครับ สูตรของหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์เจ้าจอมในรัชกาลที่ห้านะครับ
ตกลงได้หกกลุ่มใช่ไหม
แล้วก็อาหารตรงนี้นะครับ ตัวน้ำพริกลงเรือครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ อาจารย์มาโนช พูลผลท่านจะกรุณามาเป็นวิทยากรถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพริกลงเรือ แล้วก็ติดตามชมกันนะครับ ในวันนั้นใครเข้าร่วมกิจกรรมก็เตรียมตัวไปเรียนรู้ร่วมกันครับ วันนี้เราลากันแล้วนะครับ ด้วยเมนูสวยๆอย่างนี้นะครับ จากการจัดจานออกแนว fusion food นะครับ cuisine วันนี้สวัสดีครับ